พระเจ้าแผ่นดินนะ ต้องใช้คำให้ถูกต้องตามภาษานะ กูโรยไอ้ป่าจ้านั่นเข้าใจเป็นดีกูโรยไอ้แหม่แหม่มึงจะมาปากตอนกูไหม เอาถ้าโรกันดีเหมือนกัน มึงต้องเข้าใจกูเราเข้าใจนะ มาจากกูนำชั่วชูนำกูอะไปเรานำเอง ไปใจ นู่นนะ นี่ทางนี้ไปหัวหินในเมืองนี้มันแพ้ อีนันทาดีใจในครั้งนี้ วางแผนดีคงจะสมอารมณ์ประสงค์นะ ได้เป็นเด็กวิแรงทองของพระองค์จะทำให้ลงด้วยเสน่ห์เลมานยาเมื่อข้าวเมืองคนรู้เรื่อง ต้องกล่าววิจารณ์ เมื่อข้าวเมืองคนรู้เรื่องต้องกล่าวขานต้องวิจารณ์ว่ากูนี่ดีนักหนา เป็นพระพายภายในวงราชาอินันตาขึ้นคว้าวท่านเจ้าเมือง ท่านเจ้า จะกลับกล่าวตามความตามประวัตินางเอ๋ย จะกลับกล่าวตามความตามกษัตริย์ร้องกษัตริย์ยังมีสมอารมณ์หวัง ตั้งหลายเดือนที่ลูกมันไปที่ไกลหวังได้แต่หนังรอคอยนึกแล้วน้อยประทอย ข้าวกล่าวเบาหน่อยก็เงียบหายนี่นะ รู้ไม่ได้ขนาดนี้ว่าอยู่ที่ไหน ลูกไปหายิ่งดีในอย่างไรเหตุจะไม่ให้หลับ ที่ยังไม่กลับมา แล้วนักสืบทั้งสองคนที่ส่งไปนี่ เบิกเงินเดือนคนละ จะไม่พบ หรือยังไม่รู้ข่าวแล้วมันลึกลับซับซ้อนพันปรือนี่ ปกติ พระโอรสเสด็จไปที่ไหนที่เขาว่าเหมือนช้างเหยียบหน้าพระยาเหยียบเมืองนี่มันต้องมีข่าว ก็นั่นนะสิเรื่อยพวกนี้มันเหลวไหล ก็แหมเอ้ยท่านอำมาตย์ไปหาคนเลี้ยงวัวจ้างมา ไปหายี่ท้องยี่ที่แห้งมา อ้าวลูกใครมา ใครมา บังคมถวายครับบังคมถวาย ถวายบังคม รับหน้ากลับหลังนะท่านนะ ไม่ฉับกับผมไม่ฉับ อะไรมันจะ ภาษาราชาทัพหรือภาษาทัพราชานี่ไม่ใครรู้เรื่อง ใครเนี่ย หม่อมผมไม่แล้วอำมาตย์ไม่พอรายงานนะครับ กับผมในหนักสืบบัวเฮด ที่ท่านอำมาตย์จ้างไปนี่ ให้เป็นเจ้ามาปริยวัตร ชื่อ ขวัญเมืองกับโอ้นายขวัญเมืองเขารายงานได้ว่านายขวัญเมืองที่เลี้ยงวัวใช่ไหมกับเลี้ยงวัวไง โอ้ย หนักชื่อวัวเฮ็ดหน้ามันแผลโพน บัดที่แถว และเป็นยังไงบ้างที่ ไปสืบเนี่ยเงินเดือนเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นนี้ได้ผลมาอย่างไรระดับนี้แหละไม่พลาดครับ ระดับนี้แหละไม่พลาด รู้เรื่องมารู้เรื่องไม่ใช่เท่าแต่รู้เรื่องเลยกับระดับนี้ก็โทษกับ ผ้ามากัน ผ้าใครมาผ้าลูกไพ่นะ ผ้าลูกไพ่มากันครับ มาใจหม้อมาจ้ะ ถวายบังคมเลยครับก็ได้ว่าไอ้ตัวยี่ไอ้ตัวยี่นั่น พอกับกูนี่ก็ไปถึงไอ้ตัวยี่ปรากฏกับมึงใส่หมวกกับไปละ โอ้นี่แต่ว่ายี่ที่แห้ง ใช่ใช่ใช่ สองคนในหม้อคิดว่าขับ ไปกันถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปกันถึงสามจังหวัดชายแดนครับ ไม่กลัว ระเบิดลงพลุ่งพลุ่งพลุ่งพลังไม่กลัว เราถือว่าหนักถือว่าเฮ็ด เก่งจริงๆนะ ลูกสะใภ้เป็นยังไงมั่ง สวยไหมช่วยผ่อนไปเสีย แล้วดีไหม ดีพ้นไปเสีย โอ้ สุดยอดกันแล้วกันเลยครับ ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้อยู่ไหน นู่น คอยอยู่ข้างนอก เชิญเขาเข้ามาเลย เดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนเป็น 2 เท่าเลยนายขวัญเมือง นายสมอ อาหารด้านนี้ได้ผล ไปแล้ว แต่งานจ้างให้เติมไก่ไปแล้ว เชิญแหละ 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 กว่าได้เป็นลมกันมั่ง ไอ้หมอตายโหงไปดิ ถวายบังคมบัง ถวายบังคมเม็ง นี่ลองนี่อย่างนั้นได้บังนะ เป็นคู่หมั้นของปิงอริยวัฒน์นี่ อะไร อะไรนี่ เธอนี่หรือเป็นคู่หมั้นของอริยวัฒน์ งันยี่บัง ฮันยี่เม็ง บางทีน่าว่าเป็นภาษาพื้นบ้านเขา ปองนี่น่าว่าหมายความว่าน่าจะเป็นพ่อนะ เม็งนี่แม่แหละ เทว่าปิงนี่น่าจะผี และลองกันลูก งันยี่เม็ง นันยี่มิง งันยี่มิง เม็งแปลถูกแล้ว เม็งแปลถูกแล้วเนี่ยบัง พอโถย ที่เธอเข้ามาเนี่ย เธอได้แหวนมาจากพระอริยวัฒน์จริงหรือเปล่า ก็จริงนี่บัง นี่บังแลแต่ของแท้นี่ของปลอม นี่บัง นี่บังแลแต่นี่ เป็นลมเลย ลมเหรอ ลูกพายมาพอผัวเป็นลมเลย เอาอย่างนี้นะ เราไม่ใช่อย่างโน้นอย่างนี้นะ ก็ขอให้เอ็งเนี่ยไปพักที่ไหนก่อน หรือกลับบ้านไปก่อน พออริยวัฒน์มาได้สอบสวนพระอริยวัฒน์แล้วเราก็จะค่อยตามตัวมา ไปพักรีสอร์ทของโน่นก็ได้ นกบินหลาน่ะ แล้วก็ค่อยให้ร้อยตำรวจเอกสินชัยไปจ่ายค่าให้เขา ไม่ใช่บังไปจ่ายเหรอบัง ไม่ เราไม่จ่ายน้อง เป็นหน้าที่ของผู้กองสินชัย แหม บัง ไม่ไปอยู่กับบังเดี๋ยวนี้ รอปิงอริยวัฒน์อยู่ที่นี้ ไปเถอะนะ ไปเถอะ ไปพักที่หนูก่อนนะ ค่อยมา เพราะไม่รู้ว่าของแท้ของปลอม ของแท้นี่บัง โธ่บอกให้ไปก็ไปสินะ อะไรนายสมองนายนำมันได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยรังเกียจเราเหรอนี่รังเกียจเราเหรอ อินันทาไร ข้าตาตามอดีตามวิธีผูกจิต ไม่คิดอ้าง ประสิทธิมีพ้นดลใจนางกูจะสร้างศักดิ์ศรีที่แน่นอน ปลึบปรับปลึบแผลมาเร็วเละมาเร็วย่องย่องทับแรงทับกาประยาแปลนแปลนแปลน ตุ๊กกระตูว่าแม่นตุ๊กแตนว่ามูตุ๊กกระตุกแทนตุ๊กแตนทงตะกะดาวควันแก้นตะกะแตนควันก้าวยกขึ้นแต่เจ้าอืดอืดอืดเจ้าอืดอืดอืดเจ้าอืดอืดอืดเจ้าอืดอืด อะไร ยกอืดเจ้าอืดอืดยกขึ้นแต่เจ้าอืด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 ฮ่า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  ถูกแน่เหรอท้า มันทำแน่เหรอป้าโถสมัยนี้ทำเสน่ห์กันอยู่ได้ ไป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 พ้นไป ไม่ได้พ้นนี่จ้า คือที่ก่อน ตะกะตูวัวแม่นตะกะแตนวัวมูตะกะตงแตนตะกะแตนต้องตะกะตาวกันแก้นตะกะแตนกันก้าวยกขึ้นแต่เจ้าฮืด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  ไอ้โชว์เลยจ้าเมืองนี้กว่าเลยโชว์แล้วนี่ ทำไมมึนหัวหน้ามืด อาการมันเมารถ ใช่หยอนเลยโห คิ้วขมวด ใช่หยอน แบบ สวัสดีปิง สวัสดีลองอ่ะ ลองนันทานะอันนี้ปิงลองนันทานี่ สวยจริงๆไอ้โชว์จริงกว่านี้ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่ องค์ราชามึนงงลงสเน่ห์ องค์ราชามึนลงทรงเสน่ห์ไปตามเลกลลวง ดวงสมน ลงหลังดุสุดสวัสดิ์และใจของพอจะขาดร้อน หัวเขาอ่อนวิววิว แทบจะปลิวลม พอมองหน้านันทาจังช่วยเลิศนี่นะแม่นะนี่นะแม่นะ ดังหุ่นเจิด แบบดาราลูกผสม แหล่ตุ้มแหล่ตาวแหล่ข้าวว่างนม แหล่ตุ้มแหล่เต่าแหล่ข้าวว่างนมตองแก้ม ช่องก้อนกลม เหมือนนมลูกสาวจีนหาได้โชว์แล้วนี่ แต่พกแบนและดูแน่นปับปับ แต่พกแบนลูกสาวเอ้ยลูกสาวเอ้ย จังแน่นปับปับขยับหนักน่วงลูกหน้าเหมือนกับท่วงก้อนหิน ช่วยเรียมตั้งตัวช่วยถึงหัวแม่ตีน หน้านอนปีนแกเน่าว่างโลกบ่าวอีมา พระตาเจ้าเมืองนี่แต่เราเรียกก่อนโลกไม่ตันมาเด้ เฮ้ยไรปะเนี่ย ไปลูก พอจะพาไปพักที่ตำหนักนะ ตำหนักเรือนรับรองเลยงามกุนบัง งามกุนมิง ไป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 ลูกไป ไม่ธรรมดามาอย่างนี้พอตีอย่างนี้ โอ้มันเอาจริงอ่ะนี่ โอ้สำคัญเลยคนในยุนี่ ไอ้ทำเพื่อนี้ขนาดนี้ นี่ไม่ลงมาตอนไหนอะนี่มันไม่ใช่นี่เท่านี้ไม่ใช่นี่ อันนี้บริตาตั้มมาพลือติเอาคนปนีทำเมียเหรอ โอ้โหโอ้ชิงหนังหมดทิ้งแม่งทราบกาบเคยมึง พระนางเจ้ากังวลมนมองซียิ่งคนนี้ เพศเรียกว่าแอดชะนาย เพศเอชะนาย ชายสันในเลลมาคมในเอชะนายเหมือนแม่มด เรียกว่ามดยางอาย จะแก้ไขอย่างไรให้มีตกช้ำนายกพระนางเจ้า เรียกว่าสาวไม่อาย ยิ่งอปรีหรือจะเป็นสีลูกสะใภ้จะตั้งนิยายพระนางเจ้า ตอนที่สาวสองสวง อ๋อนิทานยังไม่ครบเวลายายติกามา นี่ใจยังไม่จบครบเวลาที่กาไม้ควักนิยายเป็นข้อคิด ญาตินาช่วยกันวินิจฉัย ทั้งชั่วดีมีจนปนกันไปทั้งสุขโศกโรคภัย มันเป็นธรรมดา เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่สุดเลิศเมื่อได้เกิดมาถึงพบองค์พระ ศาสนา ยึดทางธรรมนำทางสร้างชีวาธรรมกาโมภวัง โหติการ ผู้จอบธรรมเป็นผู้รู้เจริญจะเพลิดเพลินไปด้วยจิต ที่เราอุทิศทาน นั่งผิดพลาดบาดบดใดช่วยวิจารณ์ขอบคุณทานวงศา ที่มาชม โอกาสหน้านั่งคอยมารับใจไม่เพราะดวงใจไกลจิต ญาติ เราสนิทสนม ปูจะโกลับ ลาปะเตปูจังในสังคมโปรดผู้ชมมีความสุข ทุกท่านเถิด โปรดผู้ชมมีความสุข ทุกท่านเถิด เอาละครับก็สมควรแก่เวลานะครับ เพราะเรามีภารกิจกันทุกคนที่จะได้ไปทำภารกิจกัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้มาแสดงคืนนี้ถ้าผิดพลาดบาดแบบใดก็ช่วยอภัยให้กัน เมื่อแสดงเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าทางไปมาเนี่ยมันไม่ไกลครับถ้าหากว่ามีโอกาส มีความจำเป็นที่จะให้นั่งมาแสดงก็ยินดีที่จะมารับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับ และตอนมาหนูไกลจานพอเล่นเสร็จรู้สึกดีใจที่พ่อแม่พี่น้องให้เกียรตินั่งชมกันจนถึงเวลาสมควร ขอให้ทุกท่าน กลับไปหลับไปนอนพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ประกอบสัมมาอาชีพกันต่อไป ก็ขอบคุณทุกท่านก็ขอบคุณนะท่าน พล ศรีสว่างครับ ไม่ทราบพูด ผิดไม้นู่คงนะครับ และทุกท่าน ขอบคุณรอยตำรวจเอกสิ้นใจที่ให้การต้อนรับและทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสกับพวกเรา ด้วยความยินดี ขอขอบคุณครั้งสวัสดีครับ